นักร้องในตำนานเคยรับทะเลาะเพื่อนร่วมวงการ หลุดปากด่าแรงกาลกิณี นักร้องดังในตำนาน ตู้ดิเรก เจ้าของเพลงฮิตสาวบางโพ ที่ล่าสุดได้มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมเคลียร์ประเด็นเคยทะเลาะเพื่อนร่วมวงการ เหตุเกิดจากด่าแรงกาลกิณี ตู้ดิเรกเผยว่าคนนั้นก็คือคุณอ้วน วารุณี สุนทรีสวัสดิ์ เจ้าของเพลงกอดฉัน ซึ่งทุกวันนี้ก็ดีกันแล้ว ย้อนกลับไปสมัยวัยรุ่นเราอยู่วงเดียวกัน แล้วมีวันหนึ่งเราต้องไปออกรายการทีวี แล้วตอนเช้าเขาจะเสียงแหบ เราเลยชอบไปแหย่อีกฝ่ายว่าเสียงเป็นกาลกิณี เพราะความสนิทเราเลยแหย่เขาอยู่บ่อยครั้ง แต่วันนั้นเขาโกรธจริง ตนก็รีบขอโทษทันที